안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเด็กๆวง MEOVV กัน เพราะว่าในวันนี้เนี่ย MEOVV ปล่อยเพลงใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ Burning Up มาเพื่อที่จะแผดเผาให้ทุกอย่างละลายไปด้วยความฮอตความแซ่บความเผ็ดแบบฉบับของ MEOVV นั่นเองร้อนแรงมากๆเลยนะครับแค่เปิด MV มาเนี่ยก็แดดเปรี้ยงๆแล้ว อะไรจะ summer สดใสขนาดนั้น จังหวะดนตรีของเพลง beat ทำนองทุกอย่างเนี่ยคือจึ้งมากบอกเลยว่าใครที่ได้ฟังก็อยากลุกขึ้นมาเต้นตาม MEOVV แน่นอน สับๆกันไปเลยนะครับลุคแต่ละคนใน MV ก็สวยมากๆ สมกับความเป็นตัวแม่แฟชั่นสุดๆ แต่ละคนไม่มีใครยอมใครกันเลย จะเป็นซีนเดี่ยวก็ visual จึ้งจะเป็นซีนรวมเนี่ยก็โคตรจะเป็นซีนรวมเนี่ยก็เป็นการรวมตัวความ visual ของวง MEOVV กันไปเลย MV รอบนี้นะครับมีความแบบทั้ง outdoor ด้วย แล้วก็ถ่ายในห้องเย็นเอ่ยถ่ายในร้านอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยมีความ create ตามสไตล์ของ MEOVV เลยก็จะกวนๆนิดๆ ติดความเท่หน่อยๆฮิปฮอปนิดนึง แล้วก็มีความโซติด glam มากๆเลยนะครับ แต่ละคนเนี่ยเขาสวยจึ้งกินกันไม่ลงสุดๆ แถมยังมีความเล่นกับไฟสูงด้วยใน MV นี้ ใครเนี่ยที่ได้ดู MV แล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์มากันได้เลย เราเนี่ยค่อนข้างชอบสไตล์ของ MEOVV แบบนี้มากๆ ความ create ในมุมกล้อง ความ location ต่างๆ แล้วก็การเล่นของเด็กๆวง MEOVV เนี่ยมันดูมีอะไรให้น่าลุ้นให้น่าติดตามใน MV มากเลยนะครับท่าเต้นก็เจ๋งมากเลยด้วย อยากจะเห็นแล้วว่า perform บนเวทีเนี่ยจะเป็นยังไง มันต้องมันมากแน่ๆ feel แบบ hands up เลยทุกคน ใครที่ชอบ hands up เพลงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ฟังแล้วต้องชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลยแน่นอนนะครับ ใครที่ได้ดู MV แล้วได้ฟังเพลงแล้วเป็นยังไงบ้างกับเพลงใหม่ของ MEOVV Burning Up คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่กันบ้าง ความสวย ความเพลง ความดนตรี คอมเมนต์มากันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ MEOVV กันด้วยไปดู MV ไป stream เพลง แล้วก็รอ support การโปรโมทของ MEOVV Burning Up กันนะครับ